เช้านี้นะครับเราก็มาเจอคุณน้าท่านหนึ่งนะครับ นี่เลยกำลังเดินอยู่ชายหาด แต่นี่ เขาเก็บเศษกระเบื้องไปด้วยในทุกๆเช้านะครับ
ทุกเช้าทุกเช้า
อ่าที่นี่ก็ชุมพรนะครับ ชุมพรนะครับ หาดทรายรีถูกไหมถูกกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หาดทรายรีนะครับขอบคุณมากครับน้าครับขอบคุณมากนะครับอ้าวน้าไปต่อแล้ว
หัด ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับ จากครับ ครับ
ทุกคนเจอกัน